สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่น้องไอติม Channel นะคะ วันนี้เราจะพาไปดูรถสาวนุ่นนะคะ มีบาดแผลนะคะทุกคน ก็กระจกแตกข้างหนึ่ง กระจกฝั่งนี้นะคะ ก็ เมื่อคืนน้องก็มาประมาณ 18 เกือบ1 ทุ่มกว่าค่ะทุกคน แต่ว่ามันก็ไม่มืดเท่าไหร่นะคะ น้องว่าน้องมองไม่เห็นน้องก็ชนตูดรถ10 ล้อพี่นิกนะคะ ก็น้องก็ขึ้นมานะคะ แล้วก็ตีวงกว้างอ่ะทุกคน ตีวงกว้างแล้วก็ กระจกข้างหนึ่งอ่ะ มันก็ไปโดนตรงท้ายรถอ่ะ ท้ายรถนี้นะคะ เสียงดังมากทุกคนแบบ น้องว่า น้องมองซาเล้งนะคะซาเล้งก็อยู่ตรงรถประมาณรถขนควายของพ่อนะคะขนควายเล็กนะคะ ก็ซาเล้งจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ทุกคนนั่นน่ะเกือบถึงพ่อตรงพ่อนั่งขูดมะพร้าวนะคะ นู่นทุกคน ก็สาวนุ่นบอกว่ามัวแต่มองซาเล้งนะคะ ก็เลยไม่ได้มองกระจกฝั่งนี้ก็คือตีวงกว้างมานะคะ ทุกคน ตีวงกว้างแล้วคือกระจกข้างเนี้ยมันก็จะโดน ฝั่งนี้รถ10 ล้อนะคะ ก็แตกนะคะ แน่แน่แน่ไปไหน คือมันก็แตกตรงนู้นอะคือมันกระเด็นไกลมากนะคะ ก็นั้นก็มัวแต่ไปขับรถเข้าบ้านนะคะ ทุกคนก็ได้ยินเสียงดังมากก็เห็นแต่เจโบตะโกนนะคะ ก็เลยว่าต้องมีอะไรแน่ๆเลย ก็พอลงมาดูก็กระจกอะกระจายเต็มเลยค่ะ ทุกคนก็เลยเอาไม้กวาดมากวาดนะคะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็ น้องว่ามันมืดนะคะ ก็ฟิล์มรถน้องอะปกติมันก็มืดอยู่แล้วนะคะ ทุกคนก็ อันนี้ก็ต้องไปสัมภาษณ์น้องอีกทีนะคะว่า มันเป็นยังไง นะคะ เดี๋ยวพาไปดูฟิล์มรถน้องกัน พาไปดูฟิล์มรถน้องนะคะ มันมืดจริงๆนะคะ ทุกคน ก็ตอนกลางคืนอ่ะ มันจะมืดแค่ไหน ตอนกลางวันอาจจะดูไม่รู้นะคะตอนกลางคืน มืด ก็ มีบาดแผลไปข้างหนึ่งนะคะสำหรับน้องโรโบคอปสาวนุ่นดั้มซิ่งนะคะ เมื่อกี้เราเห็นอะไรแวบๆเราเห็นเขาได้สติกเกอร์มาใหม่นะคะ ทุกคน ใครแปะสติกเกอร์นี่ ดูนะคะ ดูการแปะแล้วก็ขี้ฝุ่นเต็มเลยค่ะ ก็เนื่องจาก น้องก็ไปขนดิน 3-4 วันนะคะ ก็ยังไม่ได้ล้างค่ะ ก็นี่ก็จอดงานขึ้นบ้านก่อนนะคะ ตอนนี้พ่อก็ขับมาเก็บแต่ก่อนมันจะอยู่ตรงนู้นนะคะ ก็เสียงดังพอควรอยู่นะคะ ทุกคน ต้องรอไปสัมภาษณ์น้องนะคะว่า มันมืดมัน เป็นเพราะว่าฟิล์มมันมืดหรือว่าอะไรนะคะ หรือว่าเมา แม่ก็ตะโกนแม่ก็โวยวายนะคะ ว่าขับรถไม่เปิดตาบ่ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ก็ต้องรอไปสัมภาษณ์น้องอีกทีเนาะว่า มันเป็นยังไงนะคะ ถึงได้ไปจูบรถ10 ล้อนะคะ มันอยากจุบกันหรือเปล่า กระจกก็แตกไป บานหนึ่งนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ เนี่ย คือว่า ตรงนั้นน่ะทุกคน ก็คิดสภาพว่าเราตีมุมกว้างมา แล้วมันก็เหมือนเราไม่ได้มองฝั่งนี้อ่ะทุกคน มันก็โดนนะคะ เจ้าโรโบคอปสาวนุ่นดั้มซิ่งนะคะ หลังจากวิ่งงาน 3-4 วันติดกันนะคะ ก็ มันก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เขาก็วิ่งกับทีมงาน นี่นะคะ ก็ข้างในนะคะ ข้างในรถก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไม่ขึ้น ไม่ได้ขึ้นไปไหน รองเท้าก็ยังอยู่นะคะทุกคน ไม่ได้ไป ไม่ได้ไป มาแล้ว มาฝั่งนี้แล้ว เด็กน้อยขี้ดื้อนะคะ นี่ก็ฝุ่นนะคะ ติ๊กเกอร์สาวนุ่นดั้มซิ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ รถ สาวนุ่นดั้มซิ่งเนาะ ขี้ฝุ่นเปรอะมากเลยทุกคนดู เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ของรถขนดินเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามช่องแม่ไอติมด้วยนะคะ ก็ถ้าใครอยากรู้ว่า เพราะอะไรถึงสาวนุ่นถึงขับรถชนตูดรถ10 ล้อก็เรื่องนี้ก็ต้อง ไปรอสัมภาษณ์น้องด้วยตัวเองนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ เราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะทุกคนคือว่านั้นก็ลงมาจากรถนะคะ นั้นก็เห็นกระจกมันแตกแล้วค่ะทุกคน ค่ะ แล้วก็ว่าไปตามเรื่องกันไปนะคะค่ะ